สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี นะครับทุกๆคนนะครับกับสวัสดีนะครับพี่น้องทางสปปลาวนะครับแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆในช่องทาง YouTube ทุกๆคนนะครับผมมาพบกับบ่าวหลองเช่นเคยนะครับผมกับแนวทางหวยลาวโค้งสุดท้ายนะครับหรือว่าหวยรัฐบาลลาวนะครับงวดประจำวันที่ ยี่สิบแปด นะครับเดือน หนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผมสำหรับในโค้งสุดท้ายนะครับในงวดที่แล้วก็ขอแสดงความดีใจกับพี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับทุกๆคนด้วยนะครับผมเนาะนะครับก็มาในตัวเน้นตัวกลับนะครับผม หนึ่งสามสามหนึ่ง นะครับส่วนเลขตารางนี้ ก็มาในแตกสามตัวนะครับถ้าใครจับวินนี้ก็อยู่ใกล้ๆกันนะครับเนาะนะครับก็ไม่แน่ใจว่าจะมีใครโชคดีหรือเปล่านะครับส่วนที่ผมเน้นให้นะครับพี่ๆก็ผิดอย่างละตัวนะครับพี่ๆอันนี้อันนี้ก็แต้มเดียวนะครับเนาะเจ็ดหนึ่งสามเนาะทางนั้นก็มาตัวโต๊ดนะครับแล้วก็อันนี้ก็ หนึ่งเจ็ดแปดนะครับเนาะก็ผิดอย่างละตัวนะครับผมเสียดายมากๆนะครับพี่พี เอฟ ซี เนาะนะครับสำหรับเดี๋ยวเรามาสรุปก่อนเนาะสรุปตารางก่อนนะครับตารางว่ามากี่ตัวนะครับในงวดที่แล้วเนาะตองห้าเนาะห้า สามตัวเลยห้าห้าแปดสามหนึ่งนะครับก็เช่นเคยนะครับมามาสามเนาะมาสามหลุดสามนะครับในงวดที่แล้วก็ ศูนย์เจ็ดหกเนาะหลุดไปนะครับตัวเด่นที่ผมเน้นให้นะครับวิ่งลูดนี้ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับเนาะก็หลุดไปนะครับส่วนฟันในเลขเบิ้ลก็มาในห้าห้านะครับฟันหนึ่งหนึ่งมาห้าห้าซะงั้นนะครับก็สองตัวก็มาเข้าตัวกลับนะครับผมก็ขอแสดงความดีใจกับพี่พี่ เอฟ ซี ด้วยนะครับมาเข้าตัวเน้นนะครับผมถ้ามีห้าอีกตัวนี้ก็ไม่แน่นะครับพี่ๆเนาะน่าจะแตกบนแตกล่างนะครับถ้ามีห้าอีกตัวหนึ่งเสียดายมากๆนะครับสำหรับในงวดนี้นะครับผมนะครับในงวดนี้ก่อนไปรับชมนะครับผมก็มีคำเตือนเช่นเคยนะครับตัวเลขทุกตัวได้มาจากการคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมทางช่องให้เพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับรับชมแล้วนะครับถูกใจนะครับค่อยตามนะครับรับชมแล้วตัวเลขไม่น่าโดนใจเนาะไม่ถูกใจก็ไม่ต้องตามนะครับรับชมเป็นกำลังใจให้กันก็พอนะครับแล้วก็ก่อนอื่นนะครับก่อนอื่นผมต้องขอขอบคุณขอขอบคุณกำลังใจกำลังใจจากค่ากาแฟมากๆนะครับที่ พี เอฟ ซี นะครับก็ส่งมาให้นะครับก็ขอขอบคุณมากๆนะครับผมเนาะก็คือส่วนหนึ่งนะครับส่วนหนึ่งก็ผมก็จะซื้อกาแฟจริงๆนะครับส่วนหนึ่งผมก็จะซื้อกาแฟจริงๆอีกส่วนหนึ่งผมก็จะไปทำบุญนะครับก็เดี๋ยววันประมาณวันอาทิตย์นะครับเพราะว่าวันหยุดนะครับผมก็จะไปทำบุญนะครับผมเนาะก็ขอขอบคุณมากๆนะครับผมขอขอบคุณมากๆครับจากใจเลยนะครับผมไม่ไม่ขอเอ่ยนามนะครับพี่เนาะนะครับถ้าพี่ได้รับฟังอยู่น่าจะน่าจะได้รับรู้นะครับผมก็ขอขอบคุณมากๆนะครับผมเนาะขอบคุณจากใจจริงๆนะครับสำหรับแนวทางวันนี้นะครับแนวทางวันนี้เลขเด่นตารางในโค้งสุดท้ายนะครับก็จะมีแปดนะครับผมห้านะครับ สองนะครับ หก เก้า แล้วก็ สามนะครับผม ก็มีแปดห้าสามแล้วก็สองหกเก้านะครับผม เนาะถ้าใครไม่ชอบที่ผมจับคู่ให้ก็ลองจับคู่อย่างนี้ได้นะครับพี่ๆนะครับก็ลองพิจารณารับชมดูนะครับ นะครับผมเนาะ ก็ลองจัดชุดวินดูนะครับ สำหรับ เลขชุดสามตัวนะครับเลขชุดสามตัวก็จะมีนะครับผม ห้าสองหกนะครับ ห้าสองหก แล้วก็ ห้าสามสองนะครับ แล้วก็ สอง หกเก้า สอง ห้า เก้านะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ พี พี เอฟ ซี นะครับสลับเลขชุดสามตัวนะครับผม ส่วนชุดสองตัวนะครับชุดสองตัวนะครับก็จะมี ห้าสามนะครับ ห้าสอง แล้วก็ หกเก้า หกสองนะครับ แล้วก็สองเก้า สามสอง ห้าเก้า สองแปด ส่วนในชุดรองนะครับผมชุดรองก็จะมี สามแปด สามหก ห้าหก แล้วก็แปดห้านะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมเนาะ นะครับ ส่วนในเลขเด่นตารางนะครับผมเลขเด่นตาราง ผมก็จะฟันไปให้นะครับสำหรับในงวดนี้นะครับที่ชอบนะครับพี่ๆในงวดนี้ที่ผมชอบนะครับ ก็คือหลักๆก็มีห้านะครับ ที่ผมชอบนะครับห้าแล้วก็สองนะครับผม นะครับก็คือชอบห้ากับสองนะครับ ส่วนวิ่งลูดนะครับผมวิ่งลูดผมให้ไปที่ ห้านะครับในงวดนี้นะครับผมฟันไปที่ห้านะครับก็ถ้าใครชอบก็ตามนะครับถ้าใครไม่ชอบก็ผ่านได้นะครับผมเพราะว่าในงวดที่แล้วก็หลุดนะครับ นะครับถ้าใครไม่ชอบห้าก็ลองเอาสองไปพิจารณาได้นะครับ ส่วนในเลขที่จะเน้นให้นะครับเลขบนนะครับสามตัวนะครับที่ผมชอบนะครับก็จะมี สอง หก เก้านะครับ แล้วก็ห้า สอง หก นะครับ ส่วนใน ชุดสองตัวนะครับผมชุดสองตัวนี้ ผมให้ไปที่นะครับ ห้า สองนะครับ แล้วก็หก เก้า หก เก้า แล้วก็หก สองนะครับ แล้วก็ ห้า เก้านะครับผมที่ชอบนะครับ ส่วนในเลขรองนะครับเลขรองที่ชอบนะครับผมก็จะมี สาม แปดนะครับผม สาม แปดแล้วก็ห้า หกนะครับ นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆนะครับสำหรับในงวดนี้นะครับผมฝากเลขชุดสี่ตัวไว้ด้วยนะครับผมเลขชุดสี่ตัวนะครับก็จะมีนะครับผม ก็จะมี เดี๋ยวนะครับเลขวินนะครับสี่ตัวนะครับผม ห้า ห้า สองนะครับ หก เก้านะครับถ้าใครชอบก็ ลอง จับวินวินได้เนาะนะครับผมถ้าใครไม่ชอบที่ ที่ผมเน้นให้นะครับอันนี้คือเลขชุดสี่ตัวนะครับผม ก็ให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับกำลังแรงใจจากพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆคนด้วยนะครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณจากใจมากๆนะครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้กันนะครับผมแล้วก็ค่ากาแฟจากพี่ๆ พี่สาวนะครับพี่สาวที่น่ารักมากๆนะครับที่ส่งมาให้นะครับขอบคุณจากใจนะครับเดี๋ยววันหยุดนะครับวันหยุดผมก็จะไปทำบุญนะครับส่วนหนึ่งนะครับอีกส่วนหนึ่งก็จะกินกาแฟจริงๆนะครับผมเนาะนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พี่ๆทุกคนนะครับรับโชคในวันนี้นะครับขอให้ปังๆนะครับแตกสามตัวสี่ตัวกันไปเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ